เตือนภัยระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงออนไลน์ รู้ทัน จับไตแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยุคเปลี่ยนมุกเปลี่ยนต้องรู้ให้ทัน เช่น สร้างเรื่องให้ตกใจ อ้างว่าเป็นคนจากหน่วยงานราชการและผู้ให้บริการ เช่น อ้างเป็นตำรวจ ดี เอส ไอ แบงก์ชาติ และผู้ส่งวัสดุ สอง สร้างเรื่องให้ตกใจว่าเราเกี่ยวข้องเรื่องผิดกฎหมาย หรือค้ำประกันเงินกู้ สาม ทำการอายัดบัญชีให้เราโอนเงินเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นจะถูกดำเนินคดี เอะใจไว้ก่อนเสมอว่าท่านถูกหลอกลวงหรือไม่ หนึ่ง ตั้งสติคิดก่อนว่าเราทำธุรกรรมเช่นนั้นหรือไม่ สอง ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางการเงิน รวมทั้งรหัสผ่านต่างๆ และห้ามโอนเงินด้วยเด็ดขาด สาม หาข้อมูลหน่วยงานหรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วยตนเองเพื่อสอบถาม สี่ แบ่งปันความรู้เรื่องมิจฉาชีพให้กับคนรอบข้าง โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มักตกเป็นเหยื่อ พลาดแล้วทำยังไงดี ถ้าท่านพลาดแล้ว รวบรวมข้อมูลและหลักฐานเพื่อติดต่อธนาคารทำการระงับและอายัดบัญชี สอง แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน สาม แจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือแจ้งเบาะแสไปยังกรมสอบสวนพิเศษ ดี เอส ไอ โทร หนึ่งสองศูนย์สอง หรือปปงโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรจังหวัดน่าน